ก็นอนพูดไปเลยสิจ้า น้องน่ารักมาก มัน มันดู มันดู feel แฟนอะ พูดอะไรมากไม่ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ดราม่าเยอะมาก เหมือนเดิมทุกคน ด้วยสไตล์แล้วหนึ่ง เขาไม่ตัดคลิปลง แต่ผมก็เอามาแหละ แต่ผมเอามาจากตอกตอกหลัก ใน stream live อะมันหวานมาก มันดูน่ารักมาก ดูธรรมชาติมาก มันดูเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าดูเหมือนเดิมในที่นี้คือแบบน้องสนิทสนมกันเหมือนเดิม มีความ ใกล้ชิดกันเหมือนเดิม หยอกล้อเล่นกันเหมือนเดิม อย่างที่เห็น เพื่อนเนาะ ถือของให้เพื่อน ซื้อของให้เพื่อน มันก็ ไม่มีอะไร ปกติ เสียงออปเตดลอยมา คือ อะไร ซื้อตุ๊กตาให้กัน เตะคงได้ด้วยแหละเนาะ อืมผมว่าเตะคงได้ด้วยแหละ ถือโทรศัพท์ให้ ฝากโทรศัพท์ไว้กับเพื่อน ปายไม่มีกระเป๋าเหรอ เอาแหละ ประเด็นมาแหละ ถือโทรศัพท์ให้เพื่อน แล้วก็ แบบ ไม่รู้อ่ะ ทุกคน น้องน่ารัก น้องน่ารักมาก ขนาดวันนี้ stream live พี่ พี่เจี๊ยบเขาต้องกลับก่อน น้องกลับทีหลัง ด้วยนุกถือ ใช้เอ่อยืม memory กับ พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบบอกว่าใช้ไปก่อน ไม่เป็นไร ถ่ายแต่ภาพหวานๆให้ดูแล้วกัน ถ่ายรูปหวานๆให้ดูแล้วกัน ไม่ปฏิเสธจ้ะ ธนดลไม่ปฏิเสธ ไหนจะเรื่องเค้กเป่าคงเป่าเค้กช่วยเพื่อน ตัดเค้กช่วยแจกเค้กช่วย แล้วที่สำคัญโทรศัพท์อะ ทุกคน ใครจะเอาชื่อเพื่อนไปติดเคสโทรศัพท์ตัวเอง แต่ธนดลทำจ้า ฉัตรนภาล้อมไว้หมดแล้ว ซี เอ็น พี ติดอยู่เคสโทรศัพท์ธนดล เนาะ อยู่ที่งาน อยู่ที่นู่นไปเที่ยวก็ถามหาแต่ปาย ไอตัวน้องไปเดินตรงไหนเขาก็ไปของเขาอะนะ ดุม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 ไปอะนะ ธนดลก็ถามหาปายไปไหนปายไปไหนก็บ่น ตามสไตล์เขา ก็บ่นแบบว่า มันชอบไปเดินไปอะไรอย่างเงี้ย มันทิ้งไปอีกแล้ว เดินไปอีกแล้วอะไรอย่างตามสไตล์เขาแม่อลิสขี้บ่นเนี่ย อืม ฉัตรนภาพอมาถึงก็แบบ รู้ว่าคนพี่จะโมโหก็ทำเป็นพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไอ้คนคนพี่เห็นน้องมาก็แบบ ตอนแรกก็ตึงที่เขาไม่มาเขาไปไหนไม่รู้ พอเข้ามาปุ๊บคนละคนเลยจ้า หน้าบานอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่แบบไอ้นี่ ที่ใครเห็นบ้างที่ ที่กิน ชิมน้ำชิมกาแฟของ พี่ออน ใช้หลอดเดียวกัน ก็ไม่แปลกอะเนาะ เขาก็ใช้หลอดเดียวกันกับพี่ออน ปกติ ปกติแหละอืมเพื่อนเนี่ย อืม คือมันน่ารักไปหมดมันมีแต่ช็อตน่ารักน่ารักกับทุกคนแต่มันตัดลงไม่ได้ เดี๋ยว ถ้าไม่มีอะไรนะ วันนี้อาจจะไลฟ์แล้วมาเมามอยหอยสัง stream live เช้านี้ก็น่ารักมากแต่มันตัดลงไม่ได้อ่ะ อืมก็จะต้องดูแล้วก็มาคุยกันเขาให้ตัดลงได้นู่นแหละ ประมาณวันที่ยี่สิบแต่มันก็ไม่อยากดูแล้วไง แต่ก็เนาะ มันน่ารักอ่ะทุกคน ฉันรักเขา แต่เขารักกัน อุ๊ย
เอาไป เอาคนเลยเหรอ
ไอ้ลงเลย เฮ้ย ไม่ใช่ว่าไก่หรือเปล่า เฮ้ย มุนมุน
ว้าวอ่ะ แฮร์รี่ ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีกอดกันดิ โอ้ โอ้ย
โอ้ ว้าว โอ้
คงถึงที่กูแล้วสินะ พวกมึงทั้งสองคนเนี่ยไม่มีใครทำได้สักคนเลย
ไม่ได้ไม่ได้ต้อง
ฮะ พวกมึงทำไม่ได้สักคน
เขารอมึงอยู่
อลิสอลิส เออ
หลายรอบโพด จะว่าได้ด้วย เฮ้ยได้อ่ะ
โอ้
ได้เลยอ่ะ
เก่งได้แบบนี้ โอ้ย ไปไปปล่อยไป
วันเกิดใครนะ อธิษฐานก่อน
อธิษฐาน มั่งมีสีสุข คิดสิ่งไหนสมปรารถนา เงินร่ำรวยเงินทองอะไรมาพนมมือขึ้น ร่ำรวยเป็นทิศได้เป็นบวชมาก่อนได้ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาขอให้ประสบความสำเร็จทั้งสองคน
ไอ้ทานเสร็จแล้วเหรอ เอาเลยเอาเลย
กูเป่าเด้บ่เป่า กูจ้องอยู่เด้นี่กูยอดผาสองเลยนี่
อ๋อเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ย เป่าซะเป่าซะ เอา เอาเป่าเอา โอ้ยค่ะค่ะ เปิดไฟเปิดไฟ มันจะไม่ร้องใช่ไหมคะ
เปิดเฮ้ย
ผมชอบมากที่ตุ๊กตานี่แหละครับ ของใครมั้งครับของใครมั้งครับเนี่ย เยอะเลยเนาะ
นุกปลาย
อันนี้ของตัวของนุก
นี่ของนุก
ของนุกนะนี่
นุก นี่ของนุกปลายซื้อให้นี่ของปลาย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ อันนี้ของใคร
จำไม่ได้แล้วลืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของนุกปลายซื้อให้เหรอ อันนี้ผมไม่ชัวร์ข้อมูลนะครับอันผู้ชมแต่น่ารักมากน่ารักมาก โอ้ยนะครับขอบคุณพี่ตะมากนะครับพี่ตะประสานงานดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับเนี่ยเบื้องหลังนี่คือเหนื่อยกัน ผมชอบมากที่ตุ๊กตานี่แหละครับ ของใครมั้งครับของใครมั้งครับเนี่ย เยอะเลยเนาะ
นุกปลาย
อันนี้ของตัวของนุก
นี่ของนุก
ของนุกนะนี่
นุกนี่ของนุกปลายซื้อให้นี่ของปลายนุกซื้อให้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ อันนี้ของใคร
จำไม่ได้แล้วลืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของนุกไปซื้อให้เหรออันนี้ผมไม่ชัวร์ข้อมูลนะครับอันผู้ชมแต่น่ารักมากน่ารักมาก